สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ วันนี้ผมจะมาสอนความรู้พื้นฐาน เพื่อที่จะได้เก่งขึ้นในเกม Saber Showdown ผมจะสอนเกี่ยวกับปุ่ม Control ต่างๆ การโจมตีที่ดี และการทำ Perfect Block มาเริ่มกันที่ปุ่ม Control กันก่อนนะครับ ทุกอย่างสามารถถูกปรับเปลี่ยนได้ แค่กดมาที่นี่ สิ่งแรกที่ต้องทำนะครับ ตอนเข้าเกมมาแล้วก็คือ ชักดาบออกมาด้วยการกดปุ่ม 1 บนคีย์บอร์ด Mouse 1 หรือ Mouse ซ้ายคือการโจมตี การโจมตีสามารถเลือกทิศทางได้ ด้วยการกดปุ่ม WASD พร้อมกับ Mouse ถ้ากด A หรือ D จะทำการฟันซ้ายขวาเป็นต้น แต่ถ้าผสม A กับ W พร้อมกันก็จะโจมตีด้านซ้ายบน ตอนโจมตีศัตรูควรผสมผสานทิศทางให้เยอะๆนะครับ เพราะจะทำให้ศัตรูบล็อกการโจมตีของเรายากขึ้น Mouse 2 หรือ Mouse ขวาคือการบล็อกหรือกันการโจมตี การกันการโจมตีที่ดีที่สุดเรียกกันว่า Perfect Block คือเมื่อถูกโจมตีแล้วให้หันกล้องไปทิศทางที่ศัตรูฟันดาบมา ถ้าทำถูกต้อง Stamina Bar ซึ่งเป็นเหมือน Health Bar จะกระพริบเป็นสีเขียว นี่หมายความว่าเราได้ทำ Perfect Block สำเร็จและจะไม่เสีย Stamina ถ้าทำไม่สำเร็จก็จะเป็นการบล็อกปกติ ซึ่งก็ยังทำให้เราเสีย Stamina อยู่ แค่ไม่โดนฟันตาย E คือการตบหน้าศัตรู เพื่อให้พวกเขาล้มลงและเราจะสามารถโจมตีพวกเขาได้อย่างง่ายดาย ถ้าเราเป็นฝ่ายโดนตบหน้าล้มก็รีบกดบล็อกค้างไว้นะครับ ไม่งั้นจะโดนฟันตายแน่นอน ตอนล้มอยู่ก็กดปุ่ม WASD เพื่อลุกขึ้นในทิศทางที่ต้องการ ถ้ากด W เราจะลุกและเตะหน้าศัตรูลงแทน ถ้าเขาบล็อกเราไม่ทัน Space Bar คือการกระโดด ถ้ากดค้างไว้จะทำให้เราบินขึ้นได้ แต่จะใช้พลังงานสีน้ำเงินเหนือพลังงาน Force และใช้ Stamina ของเราด้วย ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องกระโดดนะครับ เพราะมันทำให้เราตายเร็วขึ้นได้ แต่ถ้าเรากด Space Bar แล้วก็เมาส์ซ้าย จะทำให้เกิดการโจมตีพิเศษ ในกรณีที่เลือดเรากำลังน้อยหรือกำลังหมด ให้กด Shift ค้างไว้หรือกดบล็อกค้างไว้ จะทำให้ Stamina เรารีกลับขึ้นมาเต็ม ถ้ากดชิฟค้างไว้ นอกจากจะทำให้ Stamina รีแล้วก็จะทำให้เราเดินช้าลงและการโจมตีของเราจะแรงขึ้นด้วย และคลิปพวกนี้จะแสดงให้ทุกคนเห็นว่าผมไม่ได้มาพูดแค่ปากเปล่านะครับ แต่จริงๆแล้วผมก็สู้ตามที่ผมสอนได้ ขอสู้หน่อย โอ้ เมื่อกี้ลืมกดบล็อกตกใจเสียง บางครั้งเกมนี้เสียงดัง ผมแนะนำถ้าสู้กับคนอื่นอยู่อย่าโยนดาบแบบคนนั้น ไม่งั้นก็ป้องกันการโจมตีไม่ได้เลย ด่วน คนนี้เขา 30,000 KO นะครับ ประมาทไม่ได้จริงๆ ผมคงไม่ชนะหรอก แต่ก็ดูซิว่าจะพอสูสีได้ไหม โอ้ อันนี้น่าจะเอาจริงแหละ <laughs> เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น โดนผีบีบคอ โอเค ตอนนี้เขาเล่นปลอดภัยมากขึ้น อาจจะพยายามทำ disarm โอ้ นั่นไง โอเค 1-1 แล้ว คุณอาจจะสังเกตเห็นว่า ตอนเขาต่อสู้ อ้าวเพิ่ง 1-1 เหรอ แล้วรอบแรกที่สู้กันล่ะ <laughs> รอบแรกที่ผมชนะไม่นับเหรอโอเคอ่ะ โอ้ เปลี่ยนซีนทันทีเลย ไหน อยู่นู่นเห็นไหม โอ้ โอเค นี่ อู้ GG แหลกแต่ก็ GG again <laughs> อู้ GG โอเค อันนี้น่าจะชนะแบบแน่นอน 2-1 ดวลกันหน่อย 3,000 อุ้ย โอ้ โอ้ยกดบล็อกไม่ทันอ้า โอ้เกือบไปโอ้ GG GG เกือบ คนนี้ 30,000 KO นะครับเคยชนะผมแบบง่ายดายโอ้ โอ้ โอเครอบนี้ <laughs> พร้อมแล้ว เลือดจะหมด โอเค อ๋อตายแน่ โอเคเดินถอยมาก่อน โปร ใครพูดโปร โอ้ ไม่ชนะแต่ก็พอ สู้สูสีกับคนที่มีเกือบ 30,000 KO ก็ยังพอไหวอยู่ ยังมีหลายอย่างที่สามารถเรียนรู้ได้นะครับอย่างเช่นการ disarm ศัตรูและการใช้พลังต่างๆระหว่างต่อสู้แต่พวกนั้นสำหรับคนที่เล่นเป็นและเล่นเก่งพอได้แล้วนะครับผมแนะนำให้ฝึกพวกทักษะตามที่แจ้งไว้ในคลิปนี้กันก่อนนะครับ
อุ้ย โอ้ โอ้
ขอบคุณที่ดูวิดีโอนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และคอมเมนต์มาว่าต้องการให้ผมทำคลิปอะไรต่อนะครับ ขอบคุณครับ